การนำไปใช้ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถนำความรู้ เรื่องตำแหน่งและอันดับที่ ไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้ สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน พบกับครูต่ายกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ เด็กๆยังจำเรื่องของตำแหน่งและอันดับที่ ซึ่งเราได้เรียนจบไปแล้วได้ไหมคะ ในวันนี้ ครูต่ายจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของการนำความรู้ต่างๆ ในเรื่องตำแหน่งและอันดับที่ ไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆกันค่ะ มาดูสถานการณ์แรกกันเลยนะคะ สถานการณ์แรกเป็นเกมโยนห่วง นักเรียนเกมโยนห่วงเนี่ย อุปกรณ์ก็จะมีห่วงกลมเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีเสาสำหรับโยนห่วงเข้าไปได้นะคะ เรามาดูคะแนนกันค่ะ ว่าแต่ละสีเนี่ยเขามีผลคะแนนเป็นยังไงกันบ้างค่ะ มาดูที่สีเหลือง สีเหลืองโยนได้กี่ห่วงคะ ครั้งแรกสีเหลืองโยนได้ 7 นะคะ ครั้งที่ 2 สีเหลืองก็โยนได้ 7 นะคะ ต่อไปมาดูที่สีแดง สีแดง ครั้งแรกโยนได้ 6 ครั้งที่ 2 โยนได้อีก 5 นะคะ สีเขียว ครั้งแรกโยนได้ 8 ครั้งที่ 2 โยนได้ 8 ค่ะ เรามาดูคะแนนนะคะว่าแต่ละทีมจะได้กันกี่คะแนน สีเหลือง ครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 รวมกันได้ 14 คะแนน สีแดง ครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 โยนได้รวมกัน 11 คะแนน และสีเขียว ครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 รวมกันได้ 16 คะแนนค่ะ ครูก็จะนำคะแนนมาเขียนรวมกันไว้นะคะ แต่เด็กๆจำไว้นะคะว่า ทีมที่ได้คะแนนรวมมากที่สุด จะได้อันดับที่ 1 ค่ะ พอทราบอย่างนี้แล้ว เราก็มาทำการจัดเรียงคะแนนกันนะคะ สีอะไรคะได้คะแนนมากที่สุด ใช่แล้วค่ะ สีเขียวนั่นเองค่ะ สีเขียวได้คะแนน 16 คะแนน เราจะเรียงคะแนนจากมากที่สุดไปหาน้อยที่สุดกันนะคะ 16 คะแนนสีเขียวตามด้วย 14 สีเหลือง และสุดท้ายคือ 11 คะแนนสีแดงนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราเรียงคะแนนจากมากไปหาน้อยได้แล้วนะคะ ดังนั้น อันดับที่ 1 ก็คือสีเขียว อันดับที่ 2 ก็คือสีเหลือง และอันดับที่ 3 ก็คือสีแดงนั่นเองค่ะ เราก็จะสรุปอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 และอันดับที่ 3 ได้ตามนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูสถานการณ์ที่ 2 กันเลยนะคะ สถานการณ์ที่ 2 คือ กีฬาโยนกระป๋อง กีฬาโยนกระป๋องก็คือการโยนบอลไปยังกระป๋องที่ตั้งเรียงกันไว้ สีใดโยนกระป๋องล้มลงบนแท่นได้มากที่สุด สีนั้นก็จะชนะนั่นก็คือทีมที่เหลือกระป๋องอยู่บนแท่นน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ จะเป็นฝ่ายชนะนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าทีมที่โยนแล้วกระป๋องล้มเหลือน้อยที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ต้องโยนให้กระป๋องล้มแล้วเหลือกระป๋องที่ยังตั้งอยู่น้อยที่สุดนะคะ จะเป็นฝ่ายชนะ เรามาดูเลยค่ะ ทีมสีแดงเหลือกระป๋อง ทีมสีแดงเหลือกระป๋องอยู่บนแท่น 4 กระป๋อง ทีมสีเขียวเหลือกระป๋องอยู่บนแท่น 3 กระป๋อง สีฟ้าเหลือ 5 กระป๋อง และทีมสุดท้ายคือ สีเหลืองเหลือ 0 กระป๋องนั่นเองค่ะ ทีมไหนคะที่เก่งมากที่สุดเลย ทีมที่เก่งมากที่สุดก็คือทีมสีเหลืองนั่นเอง ไม่เหลือสักกระป๋องนึงจากนั้นครูก็จะเอาคะแนนของแต่ละสีเนี่ยมาเรียงกันนะคะเด็กๆ โดยเรียงจากคะแนนที่น้อยที่สุดไปหาคะแนนที่มากที่สุดค่ะ น้อยที่สุดคือเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ น้อยที่สุดก็คือ 0 นั่นเองค่ะ 0 คือสีเหลือง ต่อมาก็คือ 3 และ 4 และตามด้วย 5 ทีนี้เรามาดูว่าเราจะเรียงได้ยังไงนะคะ ทีมไหนได้คะแนนน้อยที่สุด ทีมที่ได้คะแนนน้อยที่สุดก็คือทีมสีเหลืองนั่นเองค่ะ ดังนั้น ทีมสีเหลืองจึงได้อันดับ1นะคะ ต่อมาค่ะ 3 คะแนนเป็นสีเขียว ดังนั้นทีมสีเขียวก็จะได้อันดับที่ 2 ถัดมาก็คือทีมสีแดงได้อันดับที่ 3 มาดูกีฬาถัดไปกันเลยนะคะ กีฬานี้ก็คือกีฬาว่ายน้ำนั่นเองค่ะ เรามาดูผลการแข่งขันว่ายน้ำกันค่ะ แต่ละสีได้เหรียญจากการแข่งขัน ในการแข่งขันกีฬาจะมีการมอบเหรียญให้ผู้ชนะกันค่ะ มีเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง ทีนี้เรามาดูจากเหรียญแล้ว แล้วก็มาจัดอันดับกันค่ะ ว่าแต่ละทีม แต่ละสีได้อันดับที่เท่าไหร่กันค่ะ มาดูที่เหรียญทองกัน สีใดได้เหรียญทองมากที่สุด สีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สีเขียวนั่นเองค่ะ เราได้อันดับที่1แล้วนะคะ ก็คือสีเขียวนั่นเอง เพราะทีมสีเขียวได้เหรียญทอง3เหรียญซึ่งมากที่สุด ดังนั้นทีมสีเขียวจึงเป็นอันดับที่1นั่นเองค่ะ ต่อมา มาดูที่ทีมที่ได้ที่2นะคะ คือทีมสีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ทีมสีแดงนั่นเองค่ะ เพราะทีมสีแดงได้เหรียญทอง2เหรียญทองนั่นเองค่ะ เรามาดูที่อันดับ3กันเลยนะคะ อันดับ3สีอะไรเอ่ย สีฟ้ากับสีเหลืองนั่นเองค่ะ มีเหรียญทองเท่ากันที่1เหรียญ เมื่อเหรียญทองเท่ากัน เราจึงต้องมาดูที่เหรียญเงินกันนะคะ เหรียญเงินของทีมสีฟ้าและทีมสีเหลืองเป็นยังไงคะ ดูเลยค่ะ ปรากฏว่าสีฟ้าได้เหรียญเงิน2เหรียญ สีเหลืองได้เหรียญเงิน1เหรียญ ดังนั้น สีฟ้าได้เป็นอันดับ3เพราะได้เหรียญเงินมากกว่าสีเหลือง ส่วนสีเหลืองได้เป็นอันดับที่4นั่นเองค่ะ ถ้าในกรณีที่เหรียญเงินมีจำนวนเท่ากันอีก เด็กๆก็จะต้องมาพิจารณาที่เหรียญทองแดงกันนะคะ ต่อไปเรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 11 กันนะคะ ผลการแข่งขันวิ่งเปรี้ยว เรามาดูผลการแข่งขันกันนะคะ สีเขียวชนะสีแดง สีฟ้าชนะสีเหลือง สีฟ้าชนะสีแดง สีเขียวชนะสีเหลือง สีแดงชนะสีเหลือง และสีเขียวชนะสีฟ้า เรามาดูกันนะคะว่าสีใดชนะมากที่สุดและน้อยที่สุด โดยที่สีเขียวชนะครั้งที่1สีฟ้าชนะครั้งที่1สีฟ้าชนะครั้งที่2สีเขียวชนะครั้งที่2สีแดงชนะครั้งที่1และสีเขียวชนะครั้งที่3สีที่ชนะมากที่สุดก็คือสีเขียวใช่ไหมคะนักเรียนกี่ครั้งคะ ใช่แล้วค่ะ3ครั้งนั่นเองค่ะ สีฟ้าชนะ2ครั้ง สีแดงชนะ1ครั้งและสีที่ไม่ชนะเลยก็คือ สีเหลืองนั่นเองค่ะ แสดงว่าสีเหลืองชนะ0ครั้งใช่ไหมคะ เรามาดูเติมคำตอบลงในช่องว่าง สีเขียวชนะ3ครั้งเขียนเลข3เลยค่ะ สีฟ้าชนะ2ครั้งเขียนเลข2ไปเลยนะคะ สีแดงชนะ1ครั้งเขียนเลข1ลงไปเลยค่ะ แล้วก็สีเหลืองชนะ0ครั้ง ผลการแข่งขันครั้งนี้ เด็กๆคิดว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่งคะ ใครเอ่ย ใช่แล้วค่ะสีเขียวนั่นเองค่ะ เพราะสีเขียวชนะมากที่สุด นะคะ3ครั้งนั่นเองอันดับหนึ่งคือสีเขียวอันดับที่2ก็คือสี ฟ้า อันดับที่3คือ สีแดง และ อันดับสุดท้ายก็คือสีเหลือง สีเหลืองนั่นเองนะคะ เรามาดูที่ เติมคำด้านล่างนะคะ สีฟ้าได้อันดับที่ เท่าไหร่คะ ได้อันดับที่2เพราะ ชนะ2ครั้ง สีเขียวได้อันดับที่เท่าไหร่คะ สีเขียวได้อันดับที่1นั่นเองค่ะเพราะชนะ3ครั้ง และสีแดงได้อันดับที่3เพราะชนะ1ครั้งนั่นเองค่ะ ต่อไป เรามาดูที่หน้า12กันนะคะ 2. ผลการแข่งขันกีฬา สีแดงสีเขียว สีเหลือง และสีฟ้า เหรียญที่แต่ละสีได้รับก็คือ เหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง และมีรายการสุดท้ายนะคะ ที่เป็นการแข่งขันฟุตบอล การแข่งขันฟุตบอล เหรียญสีเขียวได้เหรียญทองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเพิ่มเหรียญทองให้สีเขียวด้วยนะคะ สีแดงได้เหรียญเงิน เพิ่มเหรียญเงินให้สีแดงด้วยนะคะ ส่วนสีเหลืองได้เหรียญทองแดง ดังนั้นสีเหลืองก็จะได้เหรียญทองแดงเพิ่มนะคะ จัดอันดับที่ของการแข่งขันกีฬาสีประจำปี โดยนับจำนวนเหรียญทองก่อน ถ้าเท่ากันให้พิจารณาที่เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงตามลำดับ มาดูเหรียญทองนะคะ สีที่ได้เหรียญทองมากที่สุด คือสีเขียว และสีเหลืองได้เท่ากันเลยค่ะ เมื่อเหรียญทองเท่ากัน เราต้องมาดูที่เหรียญเงินนะคะ เหรียญเงิน สีเขียวมี4เหรียญ ส่วนสีเหลืองมี3เหรียญ ดังนั้น สีเขียวมีคะแนนรวมเหรียญเป็นอันดับที่เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ สีเขียวมีคะแนนรวมเหรียญเป็นอันดับที่1 ส่วนสีเหลืองมีคะแนนรวมเหรียญเป็นอันดับที่2 เรามาดูอันดับที่3กันนะคะ อันดับที่3เรามาดูที่สีแดงและสีฟ้า สีแดงและสีฟ้ามีจำนวนเหรียญทองที่ทำไมคะ เท่ากันอีกแล้ว ดังนั้นเราจึงมาดูที่เหรียญเงินกันค่ะ สีแดงได้เหรียญเงินกี่เหรียญคะ 1 2 3 4 5 6 7สีแดงได้เหรียญเงิน7เหรียญนะคะ ส่วนสีฟ้ามีเหรียญเงิน 1 2 3 4 5 6 สีฟ้ามีเหรียญเงิน6เหรียญ ดังนั้น สีแดงจึงมีคะแนนมากกว่าสีฟ้านะคะ สีแดงมาเป็นอันดับที่3 และสีฟ้าเป็นอันดับที่4ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ในเรื่องของตำแหน่งและอันดับที่ในการนำไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียน ทบทวนบทเรียนกันบ่อยๆ เด็กๆก็จะเป็นเด็กที่เก่ง ครูต่ายอยากให้เด็กๆเป็นเด็กที่เก่งกันทุกคนเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ